การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ เจ็ดร้อยสิบแปด Forrest Gump's Fortress ในเกม God's Miracle นี้มีอาณาเขตระดับสูงอยู่ทั้งหมด สี่ อันในเกม ถ้าฉางเย่ตัดสินใจที่จะเอามาอีกอัน งั้นเซิร์ฟเวอร์อื่นก็คงต้องเข้าโจมตีเขาอย่างแน่นอน พวกนั้นจะเริ่มสร้างปัญหามาป่วนทุกอย่าง ฉางเย่น่ะจะไม่ต้องกังวลถ้ามีแค่อาณาเขตเดียว แต่การไปท้าทาย สอง หรือ สาม เซิร์ฟเวอร์ อาจทำให้พวกนั้นร่วมมือกันก็ได้ นั่นคงเป็นสถานการณ์ที่แย่ แม้แต่ฉางเย่เองก็เถอะว่าไหมล่ะ จากมุมมองนั้น ฉางเย่จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปร่วมสงครามครั้งนี้ อีกอย่าง ถ้าเขาโดนฆ่าในสงคราม เขาก็จะเสีย อี เอ็กซ์ พี จำนวนมาก ที่แย่กว่านั้น ถ้าเขาหรือ Frost Knight ตาย พวกเขาจะ drop Book of Revelation ที่กำลังถืออยู่ในตอนนี้ด้วย หลังจากคิดสักพัก ฉางเย่ก็ได้ตัดสินใจและพูดขึ้น ใช่ แน่นอนเราจะเข้าสู้ แต่เราไม่ได้ไปเอาอาณาเขตนะ เราจะเข้าไปเพราะจุดประสงค์สองอย่าง หนึ่ง เราจะหยุดไม่ให้พวกญี่ปุ่นเกาหลีเอาไปได้ สอง เราจะหา Book of Revelation บทอื่นๆ ฉันคิดว่าพวกคนที่ได้ Book of Revelation มาต้องอยากได้บทอื่นๆแน่ๆ ดังนั้นจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเข้าร่วมสงครามแบบนี้ ที่พวกเขาต้องทำก็แค่ มองหาผู้เล่นคนไหนที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาทันทีหลังจากที่ตาย ผู้เล่นพวกนั้นน่ะคงจะมี Book of Revelation หรือไม่ก็ Resurrection Monolith มันเสี่ยง แต่มันก็ยังถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วย ดังนั้นทำไมถึงไม่ลองเสี่ยงโชคดูล่ะ โชคดีสำหรับพวกฉางเย่ มันใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนที่ skill แปลงร่างของพวกเขาจะพร้อมใช้งานกันอีกครั้ง ยังไงซะ พวกเขาก็ใช้ skill แปลงร่างไปกว่า สอง วันก่อนแล้ว ในตอนที่นาฬิกาบอกเวลาหนึ่งทุ่มตรงของพรุ่งนี้ พวกเขาก็พร้อมที่จะเข้าร่วมสงครามอย่างเต็มกำลัง เพราะการเข้าร่วมการต่อสู้นี้ไม่ได้ส่งผลดีให้กับฉางเย่โดยตรง เขาและพรรคพวกจึงดำเนินการได้อย่างง่ายดาย พวกเขาไม่ได้ส่งสมาชิกกิลด์เข้าไปร่วมสงคราม ถ้าพวกเขาทำแบบนั้น Lone Desert Smoke คงจะสูญเสียยิ่งกว่าที่จะจินตนาการได้ ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปเสียสละชีวิตลูกกิลด์ของตัวเอง เพราะจุดประสงค์หลักเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะยึดอาณาเขตอยู่แล้วด้วย ในวันต่อมาทุกคนต่างก็พักผ่อนกันมาอย่างดี พวกเขาไปรวมตัวกันที่ The Plug Land ในขณะเดียวกัน นี่มันก็สักพักแล้ว ตั้งแต่สงครามอาณาเขตครั้งที่แล้วเกิดขึ้น มีผู้เล่นเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ หลายคนแล้วในตอนนี้ แม้ว่า The Plug Land จะถูกออกแบบมาให้ถูกยึดครองโดยพวก Undead และวิญญาณร้าย แต่มันก็มีสิ่งชีวิตอื่นๆในแผนที่นี้ด้วยเช่นกัน ผู้เล่นหลายคนได้พยายามเดาตำแหน่งของอาณาเขต ผู้เล่นส่วนมากนั้นไปรวมตัวกันที่ตรงกลางของแผนที่ พวกเขารอให้นาฬิกาบอกเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อที่จะได้รู้ตำแหน่งที่แน่นอนของอาณาเขต ฉางเย่และทีมของเขาเองก็ยังไปดูรอบๆ ในเวลา หกโมงครึ่ง ระบบก็ได้ประกาศให้ทุกคนได้รู้ถึงชื่อและตำแหน่งของอาณาเขตนั้น Forrest Gump's Fortress อืม เทียบกับประตูอาณาเขตธรรมดา อาณาเขตระดับสูงเนี่ยมีประตูที่ใหญ่กว่ามาก ป้อมปราการเองก็ทำมาจากเหล็ก ซึ่งทำให้ปราสาทแห่งนี้ดูแข็งแกร่งและทนทาน กำแพงปราสาทเองก็มีความสูงอย่างน้อย ห้าสิบถึงหกสิบ เมตร ด้วยการที่มันเป็นป้อมปราการสีดำ ทำให้มันดูเหมือนสัตว์อสูรตัวสีดำที่กำลังคลืบคลานและคำรามออกมาใส่ท้องฟ้า ฉางเย่และทีมของเขาไม่ได้ทุ่มสุดตัว ในตอนที่สงครามเริ่มขึ้น ทุกคนก็ยังคงยืนอยู่เฉยๆ เมื่อได้เวลาหนึ่งทุ่มตรง และเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ทำการประกาศอีกครั้งเพื่อที่จะได้เริ่มสงคราม ประกาศจากเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้ผู้ที่ถือ Territory Order ก็คือ Savage Lord จะมีเครื่องหมายพิเศษบ่งบอกตำแหน่งของผู้เล่นที่ถือ ผู้เล่นนั้นจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเขตสงครามไปได้ ประกาศจากเซิร์ฟเวอร์ สงครามอาณาเขตได้เริ่มต้นขึ้น เริ่มนับถอยหลังแล้ว Savage Lord เป็นคนได้ไปเหรอเนี่ย งั้นอาณาเขตนี้เซิร์ฟเวอร์อินเดียก็เป็นคนปลดล็อกออกมาสินะ แล้วทำไมมันถึงไปอยู่ในมือของคนที่ไม่มีความคิด แทนที่จะเป็น Hourglass Figure เหตุผลก็ง่ายๆ เธอน่ะเป็น Hunter แม้ว่าเธอจะมีมรดกคลาส S แต่เธอก็ยังมีพลังป้องกันได้ไม่ถึงครึ่งของ Savage Lord ที่เป็น Guardian หลังจากที่ได้รับฟังการประกาศจากเซิร์ฟเวอร์แล้ว ทันใดนั้น ผู้เล่นต่างก็พากันพุ่งเข้าไปใน Forest Gump Fortress อย่างกับคลื่นยักษ์ ตัดสินจากความหนาแน่นแล้ว มันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งล้านคนได้เลยแหละ ถูกต้องแล้ว ในสงครามที่ Soron's Castle มีผู้เล่นเข้าร่วมไม่ถึง สามหมื่น คน ผู้เล่นส่วนมากสามารถเพิ่มเลเวลมาให้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ภายในหนึ่งเดือนได้ มันไม่ได้น่าแปลกใจเลยสักนิด ที่จะเห็นผู้เล่นเป็นล้านๆคนมาทำการสู้กันเพื่ออาณาเขต นี่ก็ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้น ถ้าผู้เล่นมีเวลาอีกครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือน มันน่าจะมีคนมากกว่า สิบ ล้านคนเข้าร่วมสงครามแบบนี้ ยังไงซะ เกมนี้ก็มีผู้เล่นกว่า สองหมื่น ล้านคน ในขณะที่เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ เองก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ ดูฉางเย่สิ เขาน่าจะเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ แล้ว ลิตเติ้ลสโนนั้นอดที่จะเผยสีหน้าซีดเผือดไม่ได้ เธอได้พูดขึ้นมา อืม ถ้ามีคนเยอะขนาดนี้ตอนเรายึดโซรอนส์แคสเซิล เราคงเอามันมาไม่ได้หรอกถูกไหม อืม ก็นั่นแหละว่าทำไมการมี Territory Order ถึงไม่ใช่เรื่องดีไง มีคนเคยบอกว่าในตอนที่ปลาไหลและพวกกุ้งทะเลาะกัน คนที่ได้ประโยชน์ก็มีแต่ชาวประมง มันยากที่จะแย่ง Territory Order แล้วแอบอยู่เงียบๆได้ ฉางเย่นั้นมองไปที่เครื่องหมายซึ่งอยู่ใจกลางป้อมปราสาท ลูกศรนั้นบอกตำแหน่งของผู้ที่ถือ Territory Order ไม่มีทางที่คนคนนั้นจะซ่อนตัวอยู่ได้ ฉางเย่และทีมของเขาก็ยังไม่ได้ก้าวเข้าไปด้วย ตัดสินจากจำนวนคนที่แห่กันเข้าไป แม้ว่าผู้เล่นจะมี Book of Revelation และโดนฆ่าจนของมัน drop ลงมา มันก็ไม่มีทางที่ฉางเย่และพวกเขานั้นจะแอบเข้าไปเอามันออกมาโดยไม่ตายได้ ในขณะเดียวกัน Book of Revelation บทที่เหลือนะจะมีความเป็นเจ้าของทันทีเมื่อเก็บขึ้นมา ใครก็ตามที่ถือมันต้อง drop มันแน่นอนในตอนที่ถูกฆ่า ตราบใดที่ผู้เล่นน่ะไม่กลับไปที่เมืองหลักของตัวเอง พวกเขาคงต้อง drop ไอเทมนั้นออกมาแน่ๆเลย แต่ Savage Lord น่ะต้องมีแผนก่อนที่จะใช้ Territory Conquest อย่างน้อยผู้เล่นอินเดียต้องช่วยเขาแน่ๆ Lost Dream นั้นได้พูดแล้วก็หัวเราะออกมา โลลิน้อย เสียงที่ฟังดูหลงใหลและดูแปลกๆดังขึ้นมา อยู่ๆ Female Red Cavern และเทนดัสก็โผล่ออกมาอยู่ตรงหน้าทุกคนซะงั้น เอ้ย พวกนายสองคนอีกแล้วเหรอเนี่ย แฟนตาซีสวีทฮาร์ทไม่ได้พูดออกมาดังๆ เทนดัสน่ะยังดูใจเย็นอยู่ แต่อีกคนน่ะ พวกเขาทนไม่ได้เพราะมันปากหมา กลับกัน สตาร์ไลท์และเจ้าอ้วนฮันกวางกลับต้อนรับ Female Red Cavern อย่างอบอุ่น พวกเขาน่ะเดินไปกอดคอกันอย่างกับเป็นพี่น้องกันเลยแหละ งั้นพวกนายมาที่นี่เพื่อแย่งอาณาเขตด้วยหรอ ฉางเย่หัวเราะออกมา <laughs> โชคน่ะอยู่รอบตัวของฉันเสมอ บางทีสุดท้ายแล้ว ฉันอาจเป็นคนที่ได้มันไปก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ฉันก็แค่ก้มตัวลงไปเก็บมันมาก็พอ จากนั้นอาณาเขตก็จะเป็นของฉัน เรดคาร์บอนพูดออกมาโดยไม่อายเลยสักนิด ทุกคนต่างก็หัวเราะกันออกมา ตอนนี้พวกเขายังคงว่างอยู่ เลยพอมีเวลาที่จะมาคุยกันได้สักพัก แต่ในตอนที่ทุกคนกำลังหัวเราะ ท้องฟ้าก็มืดลง และเมฆดำก็เริ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว มีประกายไฟและเสียงฟ้าร้องดังขึ้นมาด้วย ทันใดนั้นที่ตรงนั้นก็ดูเหมือนฉากวันล้างโลกขึ้นมาทันที ไม่นะ นี่มันต้องเป็นผลของ Forbidden Scroll แน่ๆ ฉางเย่ร้องออกมา จากนั้นเขาก็พูดขึ้นอย่างใจเย็น แฮปช็อตเจ้าอ้วนฮันกวาง แฟนตาซี พวกนายสามคนใช้ skill แปลงร่าง แล้วก็เริ่ม heal เลย คนที่เหลือนอกจากยายปีศาจ พวกเราถอดอุปกรณ์ออก จากนั้นฉางเย่ก็เรียกฟีนิกซ์ออกมา และสั่งให้มันใช้ skill แปลงร่างออกมาด้วย ทันใดนั้นเขาก็เริ่มเพิ่มเลือดตัวเองไปเป็น ยี่สิบ ล้าน เลือดที่เพิ่มขึ้นมานั้น เพียงพอให้ฉางเย่รอดจาก damage สามล้านไปได้ เขาขอให้แฮปช็อตและเจ้าอ้วนฮันกวางใช้ skill แปลงร่างด้วย เพราะทั้งคู่เนี่ยยังมีฟีนิกซ์และมังกรอยู่แฮปช็อตและเจ้าอ้วนฮันกวางเองก็ยังสามารถสั่งให้สัตว์เลี้ยงของตัวเองใช้ skill แปลงร่างออกมาหลังจากนี้ได้ พวกเขามี skill แปลงร่างที่จะทนได้ทั้ง สาม ชั่วโมง ในขณะเดียวกันแฟนตาซีสวีทฮาร์และลิตเติ้ลสโนนั้นไม่ได้ใช้ skill แปลงร่างออกมาพร้อมกัน ในอีกความหมายก็คือลิตเติ้ลสโนน่าจะใช้ skill แปลงร่าง หลังจากที่ skill แปลงร่างของแฟนตาซีสวีทฮาร์หมดเวลาลง พวกเขาน่าจะสามารถรักษาอัตรา heal ได้ตลอดการต่อสู้ ดังนั้นฉางเย่จึงตัดสินใจออกมาแบบนี้ ทำไมฉางเย่ถึงบอกให้ทุกคนถอดอุปกรณ์ออกนะหรอ นั่นเพราะว่า Forbidden Scroll ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเอฟเฟกต์ของมันจะจำกัดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน แต่มันไม่มีขั้นต่ำสุด ถ้าผู้เล่นมีเลือดเหลือแค่สิบ คัมภีร์นี้ก็จะทำ damage แค่หนึ่งต่อวินาทีใส่ผู้เล่น ในขณะเดียวกัน ถ้าเลือดของผู้เล่นน้อย มันก็ง่ายที่จะทำการ heal ได้ แน่นอน healer น่ะไม่ได้ถอดอุปกรณ์ออก ถ้าไม่มี เอ็ม พี มากพอ พวกเขาก็จะไม่สามารถฟื้นฟูเลือดของทุกคนในปาร์ตี้ได้ แม้ว่าเลือดของคนในปาร์ตี้จะน้อยก็เถอะ ทุกคนน่ะได้ผ่านอะไรกันมาเยอะ ดังนั้นพวกเขาจึงทำงานร่วมกันได้อย่างไม่มีที่ติ พวกเขาทำตามที่ฉางเย่บอกโดยไม่ลังเล ในตอนนี้ฉางเย่แฮปช็อตส์จะอ้วนฮันกวางและแฟนตาซีสวีทฮาร์ทนั้น สามารถรอดจาก damage แรงๆของ Forbidden Scroll ไปได้ พวกเขาน่ะต้องมั่นใจแค่ว่าสมาชิกของคนที่เหลือในปาร์ตี้น่ะได้รับการ heal แล้ว ดังนั้นคนที่เหลือเองก็จะรอดไปด้วยเช่นกันสำหรับเทนดัสและ Female Red Cavern ทั้งคู่น่ะไม่ได้เป็นที่สนใจสำหรับฉางเย่และปาร์ตี้ ตอนนี้พวกนั้นน่ะต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเอง และพวกนั้นจะรอดไปได้นานแค่ไหนกัน ตูม ท้องฟ้ามีทะเลไฟโผล่ขึ้นมา อุกกาบาตจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งลงมาจากท้องฟ้า ฉากนี้ดูเหมือนในหนังวันล้างโลก มันเป็นฉากที่สุดยอดสุดๆเลย ไม่ว่าผู้เล่นจะโดนอุกกาบาตนั้นหรือไม่ ทุกคนก็ยังเสียเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกวินาทีที่ผ่านไปอยู่ดี ในขณะเดียวกัน คนที่มีเลือดมากกว่า หนึ่งล้านนั้นจะเสียเลือดไป หนึ่งหมื่น ในแต่ละวินาที damage ที่ทำนั้นจะลดโดย skill หรือเอฟเฟกต์อื่นๆไม่ได้ แฟนตาซีสวีทฮาร์และลิตเติ้ลสโนต่างก็ยุ่งสุดตัวกับการทำการ heal ในขณะเดียวกัน คนอื่นๆต่างก็ถอดอุปกรณ์ออก และยืนอยู่เฉยๆ พร้อมกับกินยาลงไป แต่ในตอนที่ Forbidden Scroll ทำงาน ทุกคนต่างก็เข้าสู่โหมดต่อสู้ ในตอนที่ทุกคนเข้าสู่โหมดต่อสู้แล้ว มันก็ยุ่งยากในการถอดอุปกรณ์ มันจะใช้เวลากว่า สิบ วินาทีกว่าจะถอดได้แต่ละชิ้น แต่มันแตกต่างกันอย่างมาก ถ้าพวกเขาถอดก่อนที่ Forbidden Scroll จะทำงาน อุปกรณ์หนึ่งชิ้นน่ะสร้างความแตกต่างกันได้อย่างมาก โดยเฉพาะยิ่งเป็นอุปกรณ์ระดับสูงแล้วด้วย การถอดอุปกรณ์ออกหนึ่งชิ้นน่ะลดเลือดได้หลายหมื่นหรือเป็นแสนเลยก็มี ในอีกความหมายมันสามารถลด ดี พี เอส ของ Forbidden Scroll ได้ด้วย ในตอนนั้นอุกกาบาตยังคงตกมาเรื่อยๆกว่า สามสิบ วินาที หลังจากที่เสร็จสิ้นทั้งป้อมปราการก็เหลือแต่ซาก กำแพงต่างก็พังทลาย ทั้งสถานที่นั้นดูไม่สง่าและสวยงามอีกต่อไป ในขณะที่ผู้เล่นจากทุกเซิร์ฟเวอร์นั้นต่างก็สูญเสียกันไปอย่างมากด้วย มีอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ถูกฆ่าโดย Forbidden Scroll ที่สำคัญที่สุดในบรรดา สิบเปอร์เซ็นต์ที่รอดมาได้ เก้าในสิบน่ะได้ใช้ skill แปลงร่างกันออกมา บอกเลยว่าสงครามอาณาเขตน่ะกินเวลาไป สาม ชั่วโมง พวกคนที่ใช้ skill แปลงร่างกันออกมาแล้วในตอนนี้ คงอยู่ไม่จบการต่อสู้แน่ๆ นอกจากว่าพวกเขาจัดการคู่ต่อสู้ได้หมด ในขณะที่ skill แปลงร่างยังคงทำงานอยู่ เมื่อไม่มี skill แปลงร่างแล้ว พวกเขาคงต้องตายไปเอง ยังไงซะ ก็ไม่ใช่ผู้เล่นทุกคนที่ทำได้แบบฉางเย่ ซึ่งสามารถจัดการผู้เล่นหนึ่งคนที่มี skill แปลงร่างคลาส C ได้ โดยที่เขาไม่ต้องใช้ skill แปลงร่างของตัวเองเลย แต่มันก็มีเงื่อนไขจำกัดคือ ผู้เล่นพวกนั้นน่ะต้องมีแค่มรดกคลาส C เท่านั้น แม้แต่ฉางเย่เองก็คงต้องแพ้ให้กับ skill แปลงร่างคลาส B ถ้าเขาไม่ใช้ skill แปลงร่างของตัวเองออกมา อืม ฉันสงสัย ใครกันนะที่ใช้ Forbidden Scroll ดัฟฟดิลได้พูดออกมา ซึ่งฉางเย่น่ะได้ตัดสินใจถูก และได้สั่งการอย่างยอดเยี่ยม อีกอย่างมี healer ทรงพลังสองคนคอยช่วยพวกเขาอยู่ ดังนั้นจึงไม่มีใครถูกฆ่าเลย ในตอนนั้นฉางเย่ก็ได้พูดชื่นชมออกมา เยี่ยมนะ กวนแต่ก็น่าชื่นชม ผู้เล่นที่ใช้ Forbidden Scroll น่ะรู้ว่า ถ้าเขาหรือเธอใช้ Forbidden Scroll ออกมาในตอนแรกๆแบบนี้ ผู้เล่นจะต้องใช้ skill แปลงร่างออกมา ในขณะเดียวกัน การใช้ Forbidden Scroll จะกำจัดจำนวนผู้เล่นให้น้อยลง จะได้ไม่ต้องทนรับมือกับผู้เล่นมากเกินไป ในขณะเดียวกันอีกสองชั่วโมงต่อจากนี้ skill แปลงร่างที่พวกนั้นใช้ก็จะหมดเวลา ในตอนนั้นผู้เล่นหลายคนคงโดนฆ่า เพราะไม่มีพลังพอที่จะอยู่ไปจนจบได้ จากนั้นถ้า Savage Lord หรือใครก็ตามที่มี Forbidden Scroll อีก มันก็จะเป็นอะไรที่perfect สำหรับพวกนั้น พวกนั้นน่ะจะได้รับชัยชนะไปอย่างแน่นอน อืม ทำไมเราหา Forbidden Scroll เพิ่มไม่ได้นะ Endless Starlight เองก็พูดออกมา อ๋อ ก็มี Forbidden Scroll สองอันแล้วที่เราครอบครองในตอนนี้ มันก็ถือว่าดีแล้วนี่ นายรู้ใช่ไหม ฉางเย่ส่ายหน้า จากนั้นก็ได้พูดขึ้น ดูเหมือนว่านี่จะเป็นวิธีดีๆ ที่เราจะลงไปสู้ด้วยแล้ว มีหลายคนที่ตายไปเยอะแยะ เราอาจจะได้ของดีๆจากศพพวกนั้นก็ได้นะ ในตอนที่ผู้เล่นถูกฆ่าในสงคราม มันจะมีโอกาส drop item ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดูจากจำนวนผู้เล่นที่ถูกฆ่าสิ เมื่อฉางเย่และทีมมองไปที่สนามรบ มันก็มีขวดยากลิ้งเกลื่อนเต็มไปหมดเลย ยาพวกนี้เนี่ยรอให้ใครสักคนมาเก็บมันไป มันยังมีผู้เล่นที่รอดเก็บยาพวกนั้นอยู่ด้วย พวกนั้นน่ะไม่ได้สนใจการต่อสู้รอบๆเลยสักนิด แต่ถ้าให้พูดตามความเป็นจริง ผู้เล่นที่โดนฆ่าจาก Forbidden Scroll น่ะไม่ได้แข็งแกร่ง ไอเทมและอุปกรณ์ที่ drop ลงมานั้น ก็ไม่ได้ดีอย่างที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้